สบายดีโมคูเฟสบุ๊กยูทูบเบิร์ทุกผู้ทุกคนวันนี้สิมาหายหนูลองเบิง่งเนาะว่าสิเป็นแนวใดที่ที่ได้หรือว่าหรือว่าบ่ได้หรือว่าได้ๆเนาะบ่แมันเหมือนมันเอาไปหรือบ่กู้ผูกไว้ไม่เชือคาะมันกัดแล้วครับมันเอาไปนำแล้ว โอ้ยแล้วแล้วมึงไม่ต้องหายก็ได้ไนี่แต่มันไม่ได้ยิงอะไรยังไงมันเหยียบมาจากนี่นหี่ใช้หูมันเอาขีนอันใหญ่เนี่ยนี่นี่นี่ีดขีอนนี้นี่มันขวัดมาจากมันขวัดแล้วมันอั่ะถือมันเอาขีดอันใหญ่นี่มันมาเต็งกับ้วยอือ อันนี้ก็ป่าบางนัดน้องนี่มาว่าอะไรนี่มันเอาไปมันจะไปยังไงไปทางไหนวะมันจะไปข้างวังได้กุย,ยันเนี่ยมันติดแข่งมันแหละมันเอาไปนะมันไปอยู่เนาะหาผดูนำ้ำทิพย์โอ้นำ้นำทิพยต โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยดียปูหนูตัวนี้แหละเออมันไอมันถือกับเนาะใส่กับไว้ล้วมาณนี้มันกัดเสือกเนาะเออหมานมัหนี่หมานน้ำตาลเนาเป็นคนเห็นเป็นตัวเห็นเป็นผู้เห็นน้ำตาลน,นี่มาเจ้าเดิมน้ำตาลมีด อันที่บ่ป่าสับประรดเนาะจะมาย่างแล้ววะนี้ได้แล้วก็ได้มีสอตเนาะคือในที่ตัดไหมล่ะเยอะกูว่าแล้วกูเล่ามันพิษมั่วหูอยนี่พอแล้วมันตัวเดียวนี่แหละริวเอ้ ออไปตักมาซะเห็นมันแลวนี่นะ,ะน,น้ำตาลเยเป็นผู้เห็นหมานขนาดน้ำตาลม,มันเห็นยังคงมันวะนวทำการหายแล้วมั่หัวสิมีรึเปล่าเนาะ นักละ <aquí> ่สองตัวหุ่นตัวนั่นนี่นะมันชุดมันตันเหรอดิว่านึงเลยกันหากว่าดอกมันถึกินหามบิดคูขันหูมันเลกมันอะรแล้วหายน้ะเขาไปขู่เดียมจีบเต็ม นี่ก็สีบอออกเราก็บังทรงตัวเดียวนี่แหละเอ้าถือว่าหมานอยู่เนาะแต่บม่ได้หายแต่ว่าถือกลับก่อนน้องเกล่มาหนู โอเคดี่ได้จบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวมีอียังกะสิอัปเดตลงให้เบิ่งอีกรอบนึหงืูว่าจะไปทางใดก็ได้นีเซียนหลิวเซียนหลิวแห่ง่าบางนาโอเคขอก่าวคำว่าสบายดี